เหมือนจะโรคจิตหน่อย
ดีแล้วล่ะการลงโทษหนึ่งวันจะทำให้หนู ปรับตัวกับที่ ที่ที่เรียกว่าแคบได้ดีขึ้น
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะป้าแจ๋วหนูยินหนู หนูลืมตัวจริงๆค่ะหนูแบบลืมคิดเลยอ่ะ
ถึงไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันไม่ทันคิดจริงๆอย่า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 
เมื่อกี้ไปดูรีรันไง เอาเหรอ ไม่นั่งอยู่สองคนให้น้ำกลับไปดูแล้วดูนะน้ำบอกน้ำบอกพี่ว่าน้ำอยากรู้มานานแล้วว่าหลังจากจบตอนสุดท้ายมันจะมีอะไรอีก่บ้าง
อย่าไม่เอา แบบเห็นแล้วแบบสวยแน่แน
เห็นไหม
พอน้ำเห็น
เห็นตัวเองตอนรีรันไหมว่ารับอะไรวะ
เห็นค่ะแล้วคือหนูเดินไปคือแบบจะไปหาอะไรเงี้ยขอบคุณแล้วพอดีแบบเขาแบบเขาวิ่งมาหนูก็เลยแบบ น้องๆเขาวิ่งมาหนูก็คือหนูว่าไม่ทันคิดเลยนะว่ารับไม่ได้หนูคิดไม่ออกเลยตอนนั้นหนูก็แบบรับแล้วมันก็เริ่มเยอะๆขึ้นนะคะเพราะทุกคนก็เริ่มอะไรเงี้ยหนูก็แบบพอแล้วหนูก็เลยบอกอย่างเงี้ยแต่แบบมันไม่ทันแล้วพอหนูรับไปแล้วไง
หนูก็บอกว่า
แล้วมันเยอะมาก
เอ็มระวังโดนโทษ
ใช่ใช่ เออนี่ระวังหนูก็แบบก็หนูก็คิดแบบเออว่ะ
ทำไมนะอันนี้เตือน
เตือนวันที่ตอนที่ดูวีรันค่ะ
น้ำบอกเอ็มระวังโดนทำโทษนะบอกว่าถ้าเขายื่นมาแล้วจะให้ทำรับยังไงน้ำบอกว่า
เออคือหนูจะบอกคือหนูยื่นมาหนูก็เลยแบบเฮ้ยคือตอนนั้นอะสติคือไม่รู้เลยว่ารับไม่ได้รู้ว่าคือคิดไม่ทันเลยค่ะจนแบบจนน้ำพูดเมื่อกี้นี้อะว่าแบบเออแบบเออว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออว่ะรับไม่ได้
น้ำคิดอะไรรู้ป่ะน้ำไม่รู้สึกว่าตอนที่น้ำเดินตามไปไม่มีใครมีพวงมาลัยอยู่ในมือแล้วนะถ้าเดินไม่ได้ไม่มีใครให้เราแน่เลยเดินตรงนี้ดีกว่า
ไม่ <laughs> คือแย่ละไม่คือ น้องๆเขาวิ่งเข้าหนูก็แบบเออ
ก็ไม่มีใครให้เราแน่ดูไม่มีใครสนใจเราเลยเดินกลับเรา
ไม่ใช่ เขาไม่ต้องมาสนใจเราเพราะมันห้ามให้แฟนคลับส่วนมากมันต้องรู้อยู่
ขอโทษค่ะหนู หนู ลืมหนูลืมลืม
ดูไม่มีใครสนใจเราเลยแต่อยู่แบบคือบนสแตนเขาถือป้ายว่า เดินข้างล่างดูไม่มีใครสนใจเราเลย เดินกลับ
หนูนึกไม่ออกเลยนะจนน้ำมาพูดในห้องหนูนะว่าแบบเอมเอ็มก็เออว่ะใช่ลืมไปเลยไม่ทันแล้วสวยแล้วสวยแน่เลยโดนอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะห้องไหน วันเสาร์เหรอ
อะไรนะคะ
ดูเมื่อกี้
เมื่อกี้วันอาทิตย์หนูยังคิดไม่ได้ทั้งคืนหนูยังไม่รู้เลยว่ามันผิด
ก่อนก่อนที่จะมาลงโทษเลยเหรอ
ใช่ดูวีรันนะคะ
ประมาณลงโทษแป๊บเดียว
เพราะว่าน้ำมาเขาไปโรงพยาบาลเขาไม่ได้ดูไงก็เลยมาดูกันตอนที่เขาเพิ่งกลับมาจากทำฟันอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบหนูไม่รู้เรื่องเลยก็แบบเออ
อืม
นั่นแหละ โห หลับเลยพรุ่งนี้